ต้องกราบสวัสดีสวัสดีทุกคนจริงๆนะครับโอ้ เอาแกะ มาเกิดหน้ามาเจอไปเบอร์ เอาผู้สาวครับขอเบอร์เลยบอนะครับอยากเข้าไปเล่นนะครับ อยากได้เลยสวัสดีครับ โอ้แขนกูเอามาเวลสองสักที ฟิวมึงก็ไม่เล่นไอ้สัตว์เอ้ยที่คุณครอบดูโรบอกสักหน่อยละ เล่นอยู่บนนี้ไอ้สัตว์เอ้ยกูว่ามันไม่เล่น มันเล่นนานนานนู่นไอ้เหี้ย Toilet Tower Defense อยู่นู่นไอ้เหี้ย เว้ยเอ้ย ทำไม ไม่ใครแม่งค่ะ เอาเออ เข้าไปพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำมา เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปด้วยนะครับ มาแล้วกูดีสุดมาเลย ผมฝึกยิงหัวอยู่ตอนนี้ก็ ยิงหัวได้อยู่มาเลยคนมาดูผม ยิงหัวไหม ไม่มีใครดีทั้งแม่มึงเหรอ ยิงหัวมัน ยิงหัว เจอเจอเจอหัวเป็นไง เจอดี เจอดีโดนซึ้งหัว โอ้อัดตัว เพื่ออัดตัววะ โดนซึ้งหัว ข้างหน้าเลยพวก หัวแตกไปซะ หนึ่งดอกไปจ้ะ อุ้ยสัตว์ยิงตั้งแต่กูขึ้นเลยเนาะ แล้วมันจะตายไปทำไมศพ คน จะคนเกินเยอะเลยไอ้สัตว์ โอ้ใช่ กูโดนยิงหัวหรือเปล่าอ๋อโดนยิงตัวมั้ง เพื่อนมึงก็อัดตัว มึงอัดแต่ตัวนะไอ้เพื่อนเอ้ย อุตส่าห์เอาดีเซิร์ตมาให้เล่นอัดหัว กับอัดตัวโอ้ อะไรอะ รักห้าอะไรก็ไม่รู้ป้าโบคนเตะขึ้นเข้าไปเลยเข้าไปเลย ทำไมมึงไม่ขึ้น มึงก็ ยืนยิง ไอ้สัตว์ ปัญญาอ่อน มันจะกดอิมจิเหี้ยอะไรมาเนี่ยปัญญาอ่อนชิบกายเลยอิมจิเหี้ยเนี่ย บอกตัวกูแตกเลย ตัวกู ที่มึงไม่เพิ่มเลือดอ่ะ โอ้มันยิงตายใช่ไหม โดน ไอ้สัตว์ ปัญญาอ่อนทำศพ ไม่มีใครตีเท่าแม่มึงครับ แม่มึงเก่งที่สุดแล้วแหละ เติมหัว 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 สวย เกลียดปัญญา ไม่มีใครดีเท่าแม่มึงครับ เติมหัว ยิงได้สองตัวก็คือหัวมันเลย โอ้ เดี๋ยวเราสไลด์กระบอกเดียวอะ เปิดไปบอกเพื่อนได้ปะ เออเพื่อนแค่นี้อะ มันพอ มันพอ สักพักแม่งบินขึ้นฟ้าไม่เอานะไอ้เหี้ย ชักเบ็ดบินขึ้นฟ้าไม่เอานะไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ไม่เอานะ ปัดตัวเลยพัด ขี้เกียจปัดตัวแล้ว เพื่อนฟังด้วยนะ แหม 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 อะไรของกูก็ไม่รู้ปัญญาอ่อนชิบหายเลย เพียงชัด บุกโคตรปัญญาอ่อน มาเลย เพียงเพียง เพียง ไม่มีใครดีเท่าแม่มั้งครับ ไป สุดแล้วเลย เต็ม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 
That helped me work up my appetite.
เต็มเต็มเต็ม
Mukbang time!
เต็ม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  เต็ม ว่าแต่ยังไม่ได้ไปเล่นโหมดใหม่ดูเลย คือโหมดไรอะ เดี๋ยวขอดูปืน เอ เค หน่อย ว้าวสวยดี แรกมาใหม่ อันนี้ก็ ระยะบวกหนึ่ง เจ็ดอัน ไปดีกว่า เดี๋ยวนะต้องดู เอาได้ อะไรที่ต้องเล่น ไปดีกว่า เดี๋ยวต้องไปต่อ อี พี สองกันมั้งครับ ให้ทุกคนดูรูปก่อน นี่ก็คือตอนซื้อ นี่ครับ คือปลาเก็บทุกตัว ยกเว้นตัวแรกๆครับ นี่แม่ เอานิ้ว <laughs> ดูแฟตเอาหมวยเป็นดูแฟต ฉลาม โอ้ ตุยปลาปลาเก๋ามั้ง นี่ก็ฉลาม ปลากระเบน มันเหมือนฉลาม นี่มันเหมือนคล้ายๆฉลามแต่มันไม่ใช่ฉลาม เก็บทุกตู้แต่ว่ามัน มีตู้กลมๆใหญ่ๆตั้งไว้ข้างล่างด้วยนี่แหละตู้นี่แหละ มีหอยเม่นแต่ผมไม่ได้ถ่ายครับ ผมถ่ายทุกตู้จริงๆนะ ตู้แรก
ไม่นอนแล้วไปนอนนี้ไงน้องก็นอนน้องอ่ะ ปิดไฟนะ รอไปส้มหรอก
นี่ไป ปูเสฉวนปูอะไรก็ว่าไป มีหอยเม่นด้วยนะปูปูปูอ่ะตรงปูนั้นอ่ะปูหอย
It was a nightmare to be stuck on the island. But also a good dream too, kinda.
ตัวเหี้ยอะไรฉันจะโดนแบบ
You know, with her.
ไป ใช้ ก็ยังที่ไหนดีความทะเบีย สิบ หกนาทีก็ต้องต่อ อี พี สองแล้ว ผมก็ไม่ค่อยลงคลิปก็เลย คลิปอันนั้นอะ คิดว่ามัน เกี่ยวเหรอ เรื่องของ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ความทะเบียน หรือว่าอะไรนี่ ผมไม่รู้แม่กูรู้อะ กูตาย ผมจีเรียสไม่รู้มันแรก
I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly.
ความคิดเลย
I promise.
ใส่ชุดนี้แล้วผมซื้อ มันมีช็อตหนึ่งที่ผมไม่ได้ถ่ายแล้วผมใช้สไนยิงหัวระยะจูบครับเลือดผมเหลือแค่ห้าสิบสามก็คือแบบ ไม่มียาแล้วอะ แล้วยิงไอ้วอลมันก็ไม่ช่วยเพิ่มเลือดอะก็คือ จะคอยวายวอดเลยตอนนั้น หายแล้วตอนนี้ก็วายวอดไปกัน เฮ้ยเพื่อนเอ้ยอย่างเพี้ยสัตว์เอ้ย มันจะไม่ให้กูปืนสักปืนอะ ขอปืนหนึ่งเฮ้ยขอปืนหน่อย ไอ้สัตว์มึงไม่ให้กูปืนสักปืนเลย แล้วมันก็เก็บกระสุนไปหมดเลยอะ
ขอของหน่อย
แล้วไอ้เหี้ยเอ้ยคุย กูเก็บ นี่เก็บกูดิ ไอ้สัตว์เอ้ยแล้วมึงก็แย่งของกูหมดเลย มึงไม่เหลือของให้กูเลย สัตว์ เธอว่าร้อง ให้หลงรัก เธอว่ารัก ให้ผมไหล เธอเร่าร้อน วันนี้กูก็ยิงอย่างเดียวไป ใครวะ ใครวะฟิวอ่ะโอเคโอเคไปไอ้สัตว์ดันแรงอยู่ ต่อย